วันนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานเถ้าแก่น้อยบ้านวังชัยนะครับ แก่น้อยไร่อ้อยนะครับที่จะวัยรุ่นนะครับ สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ อันนี้เราปลูกอยู่ที่4 ไร่นะครับ เรารองพื้นด้วยสารปรับปรุงดินนะครับ ก็แนะนำใช้เลยนะครับ ก็ปลานิลทองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของเมื่ออ้อยมันโตขึ้นมานะครับ เราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ 4Tree นะครับ เป็นการพ่นทางใบนะครับ เป็นฮอร์โมนพืช ที่ดีมากนะครับ ผมใช้มา ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ทีมงานเถ้าแก่น้อยนะครับ เสี่ยอาร์มนะครับ ครับ M9540 นะครับหัวปลูกคูโบต้า SP 420 นะครับ ปลูกลึก นะครับ ร่องสวยนะครับ อันนี้ผมลงด้วยผาน3นะครับ จะไม่ละเอียดนิดนึงนะครับ แต่ฝีมือน้องก็สามารถ ปลูกได้นะครับ ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ สำหรับเสี่ยอาร์มเถ้าแก่น้อยไร่อ้อยนะครับ วังชัย หัวปลูก SP 420 นะครับคูโบต้า แรงเหลือๆนะครับ M95 นะครับ สนใจผลิตภัณฑ์ 4Tree นะครับ โทรมาสั่งจองได้นะครับ 087-923-5741 นะครับ ตัวแทนจำหน่ายนะครับผม ไว้พ่นตอนที่อ้อยขึ้นมาแล้วนะฮะ หมดแล้วนะครับอ้อย